วะ
เน่เน่ดูนี่หลวงพ่อล่อพี่ดอนแล้ว
มันทั้งหมดแสนสี่
ฮะ
ทั้งหมดแสนเซ
แสนสี่ปีเท่าไหร่ครับพี่ดอน
น่าจะหกหมื่นกว่าบาท
จริงๆเลย
นี่มันแกมันชอบจับผิดจังเลยฮัลโหล
แสนเก้า สวัสดีค่ะสวัสดีโมโต
ฮัลโหลสวัสดีครับผมหนึ่ง Moto Story ครับ
ตุ๊กตาไม่เจอเลยเอ้ยไม่ได้สิต้องเปลี่ยนศัพท์ใหม่แล้ว
อะไร
ตุ๊กตาไฮเปอร์
<laughs> ครับวันนี้เราไม่ได้ผมไม่ได้รีวิวแบบ user review มานานมากแล้วลูกตาเนาะ
ใช่กี่ปีแล้วเนี่ยคิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะเนี่ย ใช่ ปกติเราจะรีวิวกันพวกแบบแบบรถใหม่นะ
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้นะครับเรามีโอกาสได้มาเป็นแบบ user review กับรถคันนี้เลยเนี่ยลูกตา
นี่เลยจ้าดูคติคันนี้เลย
นี่ Ducati ใช่เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเจ้าของเขาเป็นใครมาจากไหนนะเซอร์ไพรส์มากไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยอ่ะ เพิ่งรู้จัก
เพิ่งรู้จักนะ อ่ะ ขอเชิญเจ้าของเขามาหน่อยครับเจ้าของครับอยู่ไหนครับผมนี่คนนี้เจ้าของเลยฮะ
ทันทันทั
แทนแทนแทน
น
สวัสดีครับสวัสดี
แทน สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรครับน้องน้องชื่ออะไรฮะ
ะ
ชื่อดอนครับ ที ดี เอ็ม
ชื่อดอนนะฮะ
ครับเพิ่งได้รถมาใหม่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเล่น
โอ้โห เพิ่งเริ่มเล่นนะ
อ๋อเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งหัดใช้เพิ่งหัด
ใช่
เออลูกตาต้องสอนแล้วล่ะพวกเด็กหัดใหม่อย่างเงี้ยเนาะ
ขี่ นั่นน่ะสิ
เราแกล้งเขาอะไรเขายังไงเดียวเนี่ย
นั่นน่ะสิเราจะแกะของแต่งไหนไปขายดี
เอ้ยดูดิโอ้โห
เฮ้ ยแต่งมาเต็มขนาดนี้เน่เน่ดูนี่หลวงพ่อล่อพี่ดอนแล้ว
นี่ อะไรวะ โอ้โหดู
ล็อกกับการสะบัดตอนแรกจำลัง ของขัง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสาระกับ User Review ของเราวันนี้นะครับกับ Ducati รุ่นอะไรพี่ดอนอันนี้รุ่นอะไร
Hypermotard เก้าห้าศูนย์ RVE สองพันยี่สิบสี่
โอ้โหชื่อ
โอ้จำได้ด้วยโคตรยาวเล
ชื่อเราท่องมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว
ย ใช่แล้ว
กลัวผิดมากตัวนี้คือเป็น Ducati เป็น Hypermotard นะครับเพื่อน
สเปคคร่าวๆสำหรับ Ducati Hypermotard เก้าห้าศูนย์ RVE สองพันยี่สิบสี่ รุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์พิเศษก็คือลาย Graffiti Livery Evo ของเขาครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เป็นแบบ L-Twin สี่ วาล์ว เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบ แรงบิดจัดจ้านสูงสุด เก้าสิบหก นิวตันเมตรที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบกันเลยครับ ถังน้ำมันมีความจุ สิบสี่จุดห้า ลิตร ให้ Quick Shifter นะครับ ทั้ง Up และ Down เร้าใจเวลาขับขี่มากๆครับ จอสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสาม นิ้ว สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ สาม โหมดได้แก่ Sport Touring และ Urban ครับ มาถึงในระบบช่วงล่าง โช้คหน้าแบบหัวกลับ Marzocchi สี่สิบห้า มิลลิเมตร โช้คหลังเดี่ยวแบบ Pro Link สามารถปรับ preload และ rebound ได้ ล้อ forged Marchesini แบบ สาม ก้าน รูปตัว Y สีดำตัดแดง สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าและหลัง รัดด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ และหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ตามลำดับ
ทำไมพี่ดอนถึงเลือกรุ่นนี้ที่ไม่ใช่รุ่นอื่นทำไมต้องเป็นรุ่นนี้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะแต่ก่อนนะผมขับเอ่อแซแปดร้อย
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ ขับมาสักพักนึงก็เข้าป่า
อ่าฮะ
เข้าป่ามาสองสามปีแหละเพิ่งออกมา
<laughs> เข้าไปนาน
อ่าทรงเราก็เลยติดทรงวิบากมา
อ่า
ก็เลยมีวิบากคันนึงเอาไปใส่ล้อเรียบ
ครับ
เขาเรียกกันนั่นก็เป็น motard เหมือนกันแต่เป็นเป็น motard วิบาก
อ่าอ่า
ขี่แล้วมันสนุก
อืม
มันพับไว้แล้วบ้านเราเป็นโค้ง
อืมอืม
ก็เลย ลองหา Bigbike ที่มันทรง
ไหน
motard สักคันหนึ่งก็เลยได้เป็นเจ้านี่ Hypermotard
อ๋อ Hypermotard เลยเลือกคันนี้จริงๆเจ้าตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมีคู่แข่งนะพี่ดอนเนาะ
ใช่ ใช่ ไม่มีเลยครับ
คือมันเกิดมาเป็น motard โดยเฉพาะเลยอ่ะคือแบบ
ใช่ครับ
motard จากโรงงานอ่ะประมาณนั้นพี่ดอนก็เลยเลือกรุ่นนี้
ครับ ใช่
แล้วรุ่นนี้มันราคาเท่าไหร่นะพี่ดอน
ห้าห้าเก้า
ห้าห้าเก้าห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ครับ ครับ
โอ้โห รู้สึกว่ามันจะมีทั้งหมดสามรุ่นปะถ้าเป็น
สามรุ่นรุ่นธรรมดารุ่น
สามรุ่นย่อยเนาะ
ครับรุ่นกราฟิตี้คือ อาร์ วี อี แล้วก็เป็นรุ่น เอส พี
ก็คือตัวนี้เป็นตัวกลางมันเถอะ
ตัวกลาง
เอส พี เป็นตัวท็อป
ตัวท็อป
ก็คือเจ็ดแสนประมาณนั้น
ใช่
เจ็ดแสนแล้วนะฮะโอ้โห
อื มอยู่ตรงนั้นเอง
อันนี้คือตัวกลางนะครับผมก็ที่เราคุยคุยกันก็คือเหมือนประมาณว่าตัวกลางเนี่ยมันต่างตรงแค่สติ๊กเกอร์เนี่ยเหรอ
ครับลาย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วแต่งหมดไปเท่าไหร่อีกอะ
กราฟฟิตี้เนี่ยเหรอ
ครับรุ่นเนี่ยรุ่นกราวิตี้ที่เขาให้มาแต่ผมเอามาใส่สติกเกอร์ใหม่แต่ก็คือลายข้างในก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ้าวอ๋อนี่คือทำสติ๊กเกอร์มาใหม่นะเพื่อน
อ๋อ
ครับ
นี
ที่เป็นสีเงินนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เดิมๆนะ
่
ไม่ใช่
คือแต่งมาหมดแล้วโอ้โหอ่ะไหนๆแล้วพี่ดอนช่วยรีวิวว่าของแต่งที่พี่ดอนใส่มาบ้างทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้างดีกว่า
คร่าว
ไล่จากด้านหน้าไปด้านหลังเลยลูกตาพาดูหน่อยดิ มีอะไรบ้างครับ
ๆก็ ก็จะเป็น part
รู้เลย
เดี๋ยวลืมนะเดี๋ยวลืม
คาร์บอนทั้งหมด
นี
คาร์บอนทั้งหมด
ครับที่เห็นเป็น
่
มีอะไรบ้าง
คาร์บอนก็ทั้งหมดเลยนี่
โอ้โหนี่ที่เห็นมาดูใกล้ๆมันเป็นคาร์บอนแบบด้านๆเนาะ
อืมคาร์บอน
ครับอิตาลี
นี่สวยสวยสวย
โหงาน
นั่งเรือมา
เป็นโอ้ เป็นอะไรที่แกะไม่ได้เลย
โหนี่เหรอนี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ด้วยใช่ไหม
ครับ
อ๋อคือเขาเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้หุ้มหรืออะไรนะ
ครับเปลี่ยนใบ ครับเปลี่ยนใบ
อ๋อ
อืมกระจกกระจก กระจกที่ใส่มามองไม่เห็นเนี่ยใส่มาทำไม
ใส่คนถามให้รู้ว่าเรามีไง
ไหนคนถาม ไหนกระจกนี่เหรอโอ้ยในลาซาด้าเท่าไหร่ลูกตา
ใช่ สองเก้าเก้าครับ
ในลาซาด้าเท่าไหร่สองเก้า
สองเก้าเก้า
เนี่ยพอมีไอ้ไอ้
ของจริงเท่าไหร่นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอมีคำเนี่ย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 
ไหน นิโซมาลาซาโน่อะไรเหรอโอ้
ใช่ พอมีคำนี้เท่านั้นแหละสองสองเลย
ย ฮะสองพันสองนะฮะ
สองสอง
สองหมื่นสอง
โอ้โห นะครับกระจกเฉพาะกระจกนะสองหมื่นสอง
ใช่
บอกมาทีละนิดบอกมาทีละนิดเร็ว
นะฮะ นี่นี่หมุนยังไงนะพี่ดอนหมุนเงี้ยเหรอ
เอาเลยเต็มที่เลย
ๆหมุนได้เหรอ หมุนได้ด้วยเหรอ
โอ้ยพับโอ้โหแน่นมากเลยนะ
อ่า
เฮ้ย
เพื่อนๆ
อันนี้ตัดลมอันนี้
โคตรเท
ผมไม่รู้ว่าตัว
่
ตัวสองเก้าเก้ากับตัวสองหมื่นกว่าเนี่ยมันต่างกันยังไงแต่คือมันแน่นมาก
ครับ
มันแข็งกว่า
แล้วก็เวลาพับก็จะเรียบกริบนะครับแล้วก็มียี่ห้อนี่นิโซ
ไว้ตัดลม
เอาไว้ตัดลม
มา อ๋อถ้ามองด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ
อันนี้เอาไว้ห่อมะกอ ฝนเล็บได้ด้วย
นั่นไงเริ่มพังแล้วเขามาเล่นแล้วก็จะพังแล้ว
ใช้ประโยชน์ได้เยอะแหละ
โชโถ
ในแล้วโซกอ่ะ
อ่ะแล้ว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไอ้ไอ้ไอ้ชุดเนี้ยที่ดอนจำราคาได้ไหมบอกเพื่อนหน่อยราคาเท่าไหร่ยังไม่ได้บอกราคาเลย
มันทั้งหมดแสนสี่
ฮะ
ทั้งหมดแสนเซ
แสนสี่
ถ้าถ้าแยกเป็นชิ้นมันก็เยอะไม่รู้อะไรบ้าง
อ๋อแล้วคือคือเอาหมดเลยนะ
โอเค
ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาจริงจริงถ้าเกิดมันให้ดูจริงๆเนี่ยดูดิเนี่ย
ครับ
นี่ด้วยเหรอ
ครับ
อืม
นี่
ครับ
อืม
บังลม
นี่ไหนอะ ทีนี้
บังลมอันนี้ก็เป็นของแต่ง
ครับ ใช่เป่าลม
ใช่เขาเขาจะเอาไว้ลมเข้าไง เพื่อเบาเป่าเป่าเบรก
อ๋อ เพื่อ
เป่าให้เบรกเย็นไง
เป่าเบรกไงเหมือน
อ๋อเหรอ แล้วมันจะไม่ต้าโต้ลมเหรอ
ว่า
ไม่
โอ้โห
เข้าไปแล้วลม
เราดู MotoGP เขามีเราก็อยากมีบ้างแค่นั้นเอง
อ๋อ
ไหนอะนี่นะนี่ด้วยใช่ปะ
ใช่
โอ้โห
นี่
นี่นี่
โอ้อะไรที่เป็นคาร์บอนหมอมาหมดเลย
ไหนวะชี้ชี้หน่อยพี่ดอน
ใต้นี่
ใต้ด้วยใต้ก็เอาโอ้โห
ตายมีก็ใส่มา
อยู่ข้างใต้เลยเพื่อนอ๋อคือกันความร้อนจากท่อปะ
เขาก็ถามว่าติดทำไม
ติดทำไม
ไหนๆก็ติดแล้วติดนะ
โอ้โห
เออ
อ่านะ
นี่ด้านใต้นะ
ครับแล้วก็นี่
เรียนตา
แล้วก็ ทีนี้
ครับ
กันดี
โอ้โห
แล้วก็นี่
ตาเอ้ยไหนทีนี้
ครับของเก่ามันเป็นสีแดง
อ่าฮะ
เอาเหรออ๋อเป็นสีดำ
ครับ
เออ
แล้วฝั่งนี้หมดยังมีอีกไหมเอาพาเพื่อนดูให้หมดเลย
ฝั่งนี้ก็มี อาเจาะอาแจะ
ไหนๆก็ต้องดูให้หมด
อะโตะอะเตะ
ไปค่อยๆไปนะอันนี้นะฮะ
ครับ
มีนี่อีก
ทะลุไปข้างหลังบางโซ่
ทะลุไปข้างหลังไหนโอ้โหชิ้นนี้อีกนะ แม่เจ้า
โอ้
นี่คือต้องสั่งจากอิตาลีทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็นี่
นี่ด้วย
ครับ
มาจาก
เดี๋ยวแล้วอยู่ในคอที่ใช่ป่ะหรือว่าชิ้น
อี
ใช่มันจะเข้าไปด้วยกัน
เดียวกัน อ๋อเป็นชิ้นนี้นะฮะนี่
ใครเล่นสายคาร์บอนนะอย่าเลยจบไม่
อย่า
จบไม่ไม่ไม่จบจริง
เชื่อเชื่อเชื่อ
หมดมาเนี่ยหมดมาเนี่ยหมดยัง
อุ้ยแต่มันดีมากเลยอ่ะ
ใช่เนียนเนียน
เป็นไง
ดีมากเลยอ่ะขูดไม่ได้เลยอะ
อือหือ ไปขูดกับเขาทำไมแล้ว เออหมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะ
ประมาณนี้ครับ
หมดแล้ว
นี่คือคาร์บอนให้ดูคาร์บอนทั้งคัน
ชอบกันล้มอ่ะใหญ่ดี
แล้วแล้วแล้วยังมีอีกไหมพูดถึงมันยังมีชิ้นอื่นที่ยัง
มีครับเนี่ยทั้งหมดเลยได้หมดเลย
อ๋อมันจะมีให้อีกแต่ว่า
ใช่ บังนี่ก็ได้ท้ายคาร์บอนก็ได้
อันนี้
แต่เราไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวแล้ว
แสนสี่นะเห็นงี้นี่แค่แสนสี่แล้วนะเดี๋ยวนะแสนสี่ลูกตาช่วยจำหน่อย
ไม่ไหวแล้วรวมค่ารถ
อันนี้สองหมื่น
ห้าแสนห้าเป็นหกแสนห้าแล้วหกแสนห้าสองหมื่น
เอาเอาของแต่งก่อนแล้วค่อยไปบวกรถสิ
เฮ้ยบวกให้หมดเลย
เดี๋ยวมันจะเยอะ
บวกให้หมดเลย
เดี๋ยวอ่ะต่อไปอันนี้สองหมื่น
สอง
สองหมื่นสอง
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 อันนี้แสนสี่สองหมื่นสองอ่ะอะไรอีก
สี่
เอาอีกฮะ
อ่า
นี่มีข้างหน้าอันนี้อ่ะ
อ่า
หม้อน้ำเนี่ย
การขาดหม้อน้ำ
กาดหม้อน้ำเนี่ยเออ
น่าประมาณ เก้าพัน กว่าบาทครับ
กาดหม้อน้ำเก้าพันโอ้ยสบายกาดหม้อน้ำ
ไปแล้ว เป็นไงล่ะแสนเจ็ดไปแล้ว
แล้วกาดเนี่ยกาดออยอ่ะ
ไม่แน่ใจน่าจะสามสี่พัน
อ้าว ประมาณนั้นนะครับ
ครับแล้วก็แต่อ่าใส่
แสนเจ็ด
Performance นี่น่าจะน่าจะของโรงงานปะเขียนพวก
แต่ ครับ
Performance อันนี้ของ Evotech นะครับ
อืม
นี่กาดกาดหม้อน้ำ Evotech ข้างล่างเขียนว่า Performance ผมเดาว่าน่าจะเป็นของโรงงาน
ครับ
อะไรอีกฮะ
ก็นี่ชุดนี้ทั้งชุด
ไหนฮะชุดนี้ทั้งชุดตุ๊กตา
นี่แหละสิ่งที่ลูกตาอยากรู้
ใส่
อยากรู้มันคืออะไรทำไมมันใสๆอย่างเงี้ย
ตาแดง
โชว์โชว์โชว์
อันนี้ไว้โชว์เลยฮะ
โชว์น้ำมันเครื่อง
ฮะ
โชว์น้ำมันเครื่อง
ไม่ใช่น้ำมันเคี่ยงเหรอ
น้ำมันเครื่องเวลาน้ำมันเครื่องบูดใช่ไหมมันก็จะดังตอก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 แล้วขี้ตมก็จะไม่ถ้ามันใส่อยู่แสดงว่าพี่ดอนแม่งเปลี่ยนหุ่นสามเดือนจริง
เออโอ้โห อ่ะชุดนี้เท่าไหร่
เอาไว้เตือนตัวเอง
ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้เท่าไหร่
น่าจะรวมๆสามหมื่นห้า
อ่าฮะ
สามหมื่นห้าหมายถึงว่าเฉพาะอันนี้
อืม
ทั้งหมดเลยนี่ด้วย
ไหนอีกนะ อ๋อไอตัวไอตัวนี้ด้วยนะ
อืม อืม
ใช่ใช่
เพื่อน
นี่นี่นี่ทั้งหมด
อืม
นี่เป็นอ๋อเป็นเหล็ก
อืมแสนแปดแล้ว
เขาเป็นเหล็กอยู่แล้วแหละอันนี้
ข้างในด้วย
อืม
นี่ด้วยนะ
ครับ
อืมแสนแปดแล้วหืมหืม
แสนแปดอันนี้ช่วยอันนี้ด้วยไหม
ด้วยครับ
อันนี้มาด้วยกันไหม
อ๋อคือมันทั้ง
ซื้อครับแยก
เอาแยกอีก
ชุด
ใช่
แยกมาอีก
อ๋อนึกว่า
แล้วหัวน็อตไอ้พวกนี้อีกอะ
แยกครับ
แยกอีก
นั่นก็ประมาณเกือบสองหมื่น
อ่าฮะ
ฮะเฉพาะหัวน็อตเพื่อนๆครับนี่หัวน็อตไทเท
ทั้งคัน
ไทเท
อ๋อทั้งคัน
ทั้งคัน
อ๋อทั้งคันตุ๊กตา
อย่างนั้นนั่นเอง อันนี้เผื่อเอาไว้ให้ตุ๊กตาล้มแล้วมันกันสะบัด
เดี๋ยวใช่เหรอ
กันล้มไง
อันนี้ยี่ห้ออะไรอะ
อี โวเทคอ่าไม่ใช่
Special Part ยี่ห้ออะไร Made in Italy ด้วยนะ
เออ
เพื่อน Made in Italy ช่วยกันดูหนะฮะ
เอามาไกลจัง
DUCABIKE ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรอะยี่ห้ออะไรพี่ดอนไม่รู้
ดูคาไบ
DUCABIKE เหรอ
ครับ
ดูกาไบ
อ๋อมันเป็นชื่อของเขาเลยเหรอ
ครับ
น่าจะเป็นพวก part ที่ทำให้ของดูคาติมั้งครับผมก็เลยใช้ชื่อนี้
ใช่
นี่ฮะนี่นี่แบรนด์เขานี่แบรนด์เขา
ใช่
DUCABIKE นะฮะ
อือ ฮึสาม
ที ดี อี วี โอ วี โอ เหรอ
We're spinning on the edge of wild dust and thunder. Yeah, we ride with style through rivers deep and mountains steep. We chase the fire while the world's asleep. Hunters live in the edge of force, fierce afraid we learn to ignore. Every scar, every mile I roam tells a story of harmony unknown. This is T D M, where the brave ones go.
แล้วก็มีนี่ฮะ ยูเทคกันล้มเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้จำไม่ได้อีก
ตุ๊กตาว่าน่าจะเป็นพันกว่า
นะ อันนี้นะ
เจ็ดพันกว่าแน่เลย
เจ็ดพันกว่าตุ๊กตาเดามานะ
รู้ละตารู้ละ
ตารู้ไอ้เรื่องนี้รู้เรื่องล้มนี่บอกฮะ
ตารู้แล้ว <laughs> เรื่องล้มขอให้บอก
เรื่องล้มนี่รู้รู้ไปหมดมีอะไรอีกฮะพี่ดอน
นี่เบรกเมมเบอร์
ท่อกับ ท่อ
โอ้โหท่อ
ท่อ เอส ซี
ท่อ เอส ซี
เอส ซี ของสองด้าม
สองอัน
อ๋อนี่ฮะ
ไม่ไม่ใช่ฟูลแค่สลิปออน
อ๋อ
แค่สลิปออนก็ บองบองแล้วอ่ะ
อ๋อเฉพาะเฉพาะท่อปลายท่อเนาะ
ครับ
อ๋อสลิปออน
เอส ซี Project นะครับสองอันเลย
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ดอน
น่าจะหกหมื่นกว่าบาท
จริงๆเลย
นี่มันแกมันชอบจับผิดเจอชอบทำตัวจับผิดเนี่ยเราอะ
แสนเก้า เราเป็นฝ่ายเขาข้างฝ่ายแม่บ้านเราไม่ไถ
<laughs> ชอบจับผิด ฮะ เนี่ยเราคอยจับผิดเขาอย่างเดียวแล้ว
เราก็ต้องพูดให้มันน้อยหน่อยนะ พยายามจำราคาไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
แต่ลุงรู้แค่ว่าท่อกับไอเนี่ยไอเนี่ยสองแสนแล้วเนี่ยท่อกับไอเนี่ย
We're spinning on the edge of wild dust and thunder. Yeah, we ride with style through rivers deep and mountains steep. We chase the fire while the world's asleep. Branches whip and the engine
เนี่ย
เบาะเดิมใช่ไหมเบาะเดิม
roars.
พอเดิมครับ
เบาะ
เขาควาย
แดงแป้น
เดิม
นี่ก็ต้องใส่
ฮะ
ของเก่าไม่ให้มา
อ๋ออันนี้อันนี้ต้องซื้อเพิ่มเหรอ
กันล้มใช่ไหม
ซื้อเพิ่ม
อ๋อ เหรอ
แบบคนซ้อนอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้
เริ่มไม่รู้ละ
เริ่มไม่รู้
เริ่มไม่รู้
ท้ายสั้น
อ๋อนี่ท้ายพับนี่ของยี่ห้ออะไรน่าจะ
นี่
Evotech ปะเดาไม่รู้
ดี เอ็น เอ
ฮะ
ที เอชเอ
ดี เอ็นเอ
อ๋อของดี
ดี
เอ็น เอเท่าไหร่อ่ะรู้ปะ
ครับ ไม่รู้
ไม่รู้จำไม่ได้อีก
เริ่มละ
เริ่มจำได้
หลังๆเริ่มไม่รู้ราคาแล้ว
พอเยอะๆแล้วเริ่มอะไรพี่ดอนแล้วผมจะ
ไม่หลุด
ขึ้นให้เขาดูได้ไงเนี่ย
หลุดปากพูดไปเยอะแล้วไงเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวตายมี
เบ็ดเบ็ดทั้งหมดสี่แสนทั้งหมดสี่แสนพอยังครับ
และนี่คือราคาของแต่งที่พี่ดอนพูดถึง สี่แสนแปดพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ด้วยของแต่งบางอย่างต้องรอสั่งจากต่างประเทศครับ แกก็เลยตัดปัญหาสั่งมันทีเดียวเลย เพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมพี่ดอนถึงจำราคาของแต่งแต่ละชิ้นไม่ค่อยได้ครับ
เนี่ยเหรอโหชุดนี้เท่ว่ะ
โอ้จัดเลย
อาร์ต สวิงอาร์ม
นี่อะไรอ่ะ
สามหมื่นแปด
ก็นั่นแล้วสามหมื่นแปด
เนี่ยนะ
หมดเลยนะโซ่สเตอร์
อ๋อทั้งโซ่ด้วยโซ่สเตอร์
ครับสเตอร์ด้วย
สามหมื่นแปด
เฮ้ยของเขาเท่อ่ะดูดิ
คุณคะ
อันนี้ยี่ห้ออะไรครับ
คุณเอาเหล็กมาเกี่ยวอะไรคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูยี่ห้อเขาหน่อยสิ
ดูคาตี้อะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ อะไรเนี่ยไม่รู้ของอิตาลีเขาปะ
ของอะไร ก็ของ
ผมก็ไม่ค่อย
ของดี วี ซี อ่ะ
เดี๋ยวส่งเอกสารตามไป
อะไร racing racing สักอย่างครับเพื่อนๆผมก็อ่านไม่ออกพอดีมันเปื้อนๆนิดหน่อยมันเป็นตัวย่อปะ
โอเค อะไรอะ
โอ เอ็น ซีเหรอ
D หรือเปล่า ดี เอ็นซีป่ะ
หรือดี วี ซี ปะไม่แน่ใจครับ
ตัวอย่างวะ
ไม่แน่ใจอ่านบ่ออก
อ่านไม่ออกหรือเปล่า
มานั่นครับเนี่ยสามหมื่นแปด
ครับ
ฝั่งนี้หมดยัง ฝั่งนี้ก็ที่เห็นเห็นเยอะๆก็จะเป็นหัวน็อตครับเพื่อนๆนี่มาช่วยจับผิดนะนี่
นี่ฝั่งนี้
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ด้วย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 
หัวน็อตเยอะ นี่ก็ใช่ไอ้น้อยๆนี่นะ
ใช่
น้อยๆน้อยก็เอามา
ดิโซมานะครับนี่ดิโซมา
กันอะไรกันร้อนเหรอ
เออ
หรือใส่แต่งมาเท่
เหมือนจะเป็นตัวท่อตัวท่อใส่
แต่งไว้
ๆแต่งไปงั้นแหละ
ใส่พวก
อืม
ใส่พวกท่อร้อนไง
อย่างนั้นนั่นเอง
ท่อน้ำอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ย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 
นี่อันนี้ก็แต่งวะเนี่ยหรือเดิมๆแต่แต่งว่าแล้ว
แต่งแต่แต่แต่ง
แต่
ครับ
แต่เบนซ์เลยปะบีบทีแบบปิ้น
ใช่
แบนเลย
และที่ขาดไม่ได้
อะไรฮะ
คือการสะบัด
กันสะเบ็ด
โอ้โหนี่การสะบัดก็
การสะบัดนี่
อ๋อนี่คือไม่ใช่เดิมด้วยเหรอ
ไม่สองหมื่นแปด
อ้าวเท่าไหร่คะเนี่ยสองหมื่นแปดอุ้ยพังแล้ว
การสะบัดสองหมื่นแปดนะครับ
พังแล้ว
เขาต้องให้ตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
พังพังคามือตุ๊กตา
นี่ยี่ห้อดูคาติดูคาดูคาไบนะครับฝาถังนี่รู้ไหมเท่าไหร่จำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้น่าจะแปดเก้าพันแต่ที่จำได้คือรอมาประมาณสี่เดือน
โอ้โห
น่าจะกำลังผลิตกันอยู่
กว่า กว่าจะได้ขับรถ
รถทุกอย่างแต่งหมดเอากลับบ้านเรียบร้อยรอฝาถัง
รอฝาถัง
เอาเอาเอา
ทำไงอ่ะ
นี่ไงพวกดื้อจะเอาน้ำตาลทรายมาหยอดอ่าเป็นไงเป็นไง
ทำไงอ่ะต้องกดก่อนใช่ป่ะ
เอาเอาเอา
ทำไงอ่ะ
นี่ไงมีของมันอยู่แจ
เฮ้ย เสร็จโจร ไหน
อะไรอ่ะ
อ๋อเอาไว้อย่างนี้
มา
ติ้งเป็นคลิป
กดลงไปอ่า
หักละ
โอ้โหน้ำมันกระเฉาะเลย
โอ้ไหนดูสิโชว์ดิ
นี
เป็นแบบนี้โอ้โหกินน้ำมันลืม
่
ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปก็คือเอามือกดได้เลยเขาก็เลยกันกันโดนแกล้ง
อืมไหนกุญแจเป็นไงตุ๊กตา
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยกด
ต้องกดด้วยเหรอ
ครับ
อ๋
ดึงดึงดึง
อ อืมอย่างนี้นี่เองนี่
ไหนดูดิกุญแจเป็นไง ของนิโซมาปะ
ใช่
ถ้าอันนี้หายคือจบเลย
ก็เห็นในกลุ่มเขาบอกว่านี่หายมีใครแบ่งขายไหม ทุกคนก็ไม่แบ่งขายแต่เขาบอกว่าให้ไปซื้อใหม่ทั้งชุดบอกโอ้โหก็
โอ้
โอ้โห
ก็เกินไป
ชัดเลย
เออแล้วเรื่องสติกเกอร์ล่ะ สติกเกอร์ไปหุ้มมาใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับ
ปกติแล้วมันจะเป็นสีแดงที่ใช่ไหมสีนี้นะถ้าเกิดเราดูจริงอะสวยมากนะเพื่อนๆมันจะเป็นสีแบบออกแนวเงินเงินดูแบบพรีเมียมขึ้นมาเลยฮะ อ๋อนี่ไงสำนักเราเนี่ยฮะ
อืม
เอ็น ยี่สิบเก้า นะครับนี่คือทั้งคันเลย
ทั้งคัน
คือนี่เป็นการแกะแบบแล้วก็ออกแบบขึ้นมาใหม่เลย
ครับ นี่กันรอยอ่ะมาทดสอบฮะจ้าจัดการกันรอย
ไหน อ๋อตัวนี้คือเอาไว้กันรอย
แค่นั้นนะอย่าเดี๋ยวตะเลิดนะ
อย่าจะเลยมาถึงนี้ขูดนะเว้ยขูดนี่ขาด
<laughs> อ่ะกันรอย
อ๋อนี่เพื่อนๆถ้าจับจริงมันจะเป็นเหมือนรอยเหมือนสีระเบิดอะ
อันนี้ของมันอยู่แล้วหรือว่าทำมา
ทำดิ
เหรอ
ทำมานี่ก็แปะมาอ๋อ
จริงๆมันอยู่กับวิบากไง ทำทำติดวิบากแต่เรามาแดบใส่นี่เพื่อเอาไว้กิบรถไม่ให้ลื่น
อ๋อ อ้าวพี่น้องบอกว่าขุดได้อะ
แค่นี้
<laughs> ก็พี่น้องบอก
คือเขาอ๋อตรงไหนที่เป็นแบบนี้ก็คือจะหนามาเพื่อแบบกันรอยคือว่าเราเราเราหนีบ
ครับเอาไว้กิบรถใช่
อ๋อ
ว้า
เท่มากนะฮะ
วดูทรงแล้วนะ
รีบเก็บรีบเก็บกลัวกลัวโดน
ตอนแรก
นะฮะ
เซลล์เขายุให้เอา เอส พี บอกไม่เอาหรอกแพงไม่มีตังค์ซื้อตอนนี้เซลล์แซวบอกของพี่แพงกว่า
อืม
เอส พี แล้วครับ
<laughs> รวมของแต่งเพลงไว้ เอส พี ซื้อ เอส พี ไปก็จบไปแล้วนะ
ครับ
โอ้โห
เออ
สุดๆจริงๆ
ที่ไม่เอาเอสพีมีมีแค่อย่างเดียวคือเขาไม่ให้ล้อสองสีมา
คือสุดมากๆ
อ๋อ
ก็เลยไม่เอา
แค่นี้
แค่นั้น
ใช่
แค่นี้
คืออยากได้ล้อสองสี
ใช่โมตาร์มันต้องล้อสองสี
โธ่
อืม
โธ่
อย่างนั้นเอง
เรามาทำสีเองก็ได้มั้งตา
แม่น
อืม
ทำสีเองบัดตัง
โอ้โหสุดมากแล้วแล้วรุ่นนี้พี่ดอนเห็นเพื่อนบ้างไหมถามคำเดียว
โอ้ยวันนั้น
เคยเห็นเพื่อนมาขี่ไหม
คนเดียวไปเลย
วันนั้นเจอสามคันดีใจเหมือนแบบลูกที่พัดภาคจากกันมาไกลแล้วมาเจอกันละ
เจอที่ไหนนี่
ที่รูทไงเจอกับน้องเพชร
เหรอ
โอ้โห
เจอกับสายพิษโลกมา
คือคนใช้น่าจะเยอะมากๆนะฮะ
อ๋อ
ชนกลุ่มน้อย
เพื่อนเยอะ <laughs> ชนกลุ่มน้อยนะฮะ
แล้วเขาพูดไงรู้ไหมพี่ครอบครัวเรามาแล้ว เพราะว่ามัน
อืม
มันใช้งานได้ไม่หลากหลายสำหรับผมนะ
อืมอืมอืม
เอาไว้แค่ขี่เล่นขี่สนุก พอเดินทางไกลปุ๊บก็ไม่ไหวละทรงมันไม่ได้ สองวิ่งร้อยเจ็ดร้อยแปดนี่ต้องหมอบละ
อืม
อ่า
เพราะมันสู้ลม
ลมปะทะหน้าใช่
อืมเคยบิดสูงสุดเท่าไหร่พี่ดอนคันเนี้ย
วันนั้นได้ร้อยเก้า
ร้อยเก้า
ร้อยเก้า
ครับร้อยเก้าสิบ
โอ้โ
อืม
ไม่กล้าไปต่อกลัว
ห ร้อยเก้าสิบ
กว่า
Wheels spinning on the edge of wild dust and thunder, yeah, we ride with style. The rivers deep and mountains steep, we chase the fire while the world's asleep.
นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เราเอามาฝากกับเพื่อนๆนะครับไม่ค่อยได้มีใครได้เห็นแน่นอนแล้วก็ไม่มีใครแต่งไปขนาดนี้แน่นอนใช่ไหมลูกตา
ใช่
<laughs> สุดจริงว่ะพี่ดอน
บ้า บ้า
<laughs> ไม่
แต่งเอาไว้เพื่อไม่ให้ขาย
นั่นนะ
ถ้าขายก็ขาดทุนยับ
ใช่
<laughs> อ่าโอเคยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พี่ดอนออกรถคันใหม่อีกนะคะ
<laughs> โอเควันนี้ไปก่อนแล้วกันครับขอบคุณพี่ดอนมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ